สวัสดีกับคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นมาลอดสายคริกันนะผม ซึ่งเป็นสายคริแล้วก็ตีไวนะผม แบบกินเกรียนหน่อย ขอตีแบบแผะแผะแผะแบบแป๊บเดียวหายอะไรประมาณนี้นะผม บอกเลยว่าเป็นขี้ขาวนะขี้ขาวเป็นอะไรที่มันสุดยอดที่สุดแล้วนะครับผม มาเพื่อนใจเย็นๆเพื่อนใจเย็นๆขอเปิดขอเดี๋ยวเปิดเดี๋ยวเปิดเดี๋ยวช็อกเปิดเลยตรงนี้เลย ปึ๊บอย่างแม่นครับผมโดน2ตัวก็ว่ายังไงครับจังหวะนี้ มาดิโจ๊กเกอร์เอาเรียวมาก่อนเรียวมาจะตายเรียวมาจะตายไม่ได้ โอเคเพื่อนได้อยู่เราไม่ได้ไม่เป็นไรครับผมได้ assist ก็ยังดี <laughs> ขอฟาร์มต่อฟาร์มต่อเพื่อนต้องใช้ของเยอะนะผมมาหลอดสายคลิ มาเพื่อนใจเย็นใจเย็นบนใจเย็นกำลังไปบนเฮ้ยซินเทียอยู่นี่เอาซินเทียก่อน มาดิซินเทียมาดิครับมาดิครับไปไหนมาดิมาดิมาดิโอ้จะตายแล้วนะจะตายแล้วนะจะตายแล้วจะตายแล้วอุ้ยโอ้โดนดูดเลือด ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนตีมี่ถอยก่อน โอ้ตีมี่ตายอุ้ยเขาช่วยขอโทษนะเพื่อนตีมี่ช่วยไม่ได้อะเมื่อกี้ โอ้ มาดิครับมาดิครับฟอเรนฟอเรนก็มาดิฟอเรนฟอเรน อุ้ยอุ้ยสีนาเทียโอ้ตกใจหมด ใจเย็นเพื่อนใจเย็นถอยมาก่อนถอยมาก่อนถอยมาก่อนเพื่อนถอยมาก่อน ขอกลับไปป่าสักหนึ่งทีละกันหนึ่งทีละกัน ฟาร์มก่อนนะครับผมฟาร์มก่อนต้องการของเยอะ ตัวนี้ต้องการของเยอะหน่อย ไม่หน่อยเลยแหละเยอะเลยแหละผมว่า <laughs> ฟาร์มไปก่อนฟาร์มไปก่อนอุ้ยเอาไฮยาเดี๋ยวเพิ่งสังเกตไฮยาไปทำอะไรตรงนั้นน่ะฮัลโหล หลุดปะน่ะเอายืนนิ่งอีกโอ้โห เดี๋ยวโจ๊กเกอร์ก่อนละกันโจ๊กเกอร์ก่อนละกันขอแลกกับไฮยาหน่อย <laughs> ไม่ได้อีกโอ้โห จบเลยไฮยาไปทำอะไรไม่รู้เมื่อกี้ รอเลี้ยวเอารอเลี้ยวรอเลี้ยวเป็นอะไรตายเนี่ย เมื่อกี้ยังเหมือนใกล้จะตายนะแต่ไม่ตายนะ คลิปป่า <laughs> โดนคลิปป่าตีตาย <laughs> โอ้โหเพื่อนแต่ละคนนี่เรานี่ฮาจัดเลยทั้งรอเลี้ยวทั้งโจ๊กเอ้ยรอเลี้ยวแล้วก็ไฮยานะไฮยาหลุดรอเลี้ยวโดนคลิปป่าตีตาย มาดิเพื่อนเอาเลยเพื่อนเอาเลยเดี๋ยวเรารอเข้าทีหลัง เดี๋ยวเราปิดเดี๋ยวเราปิด เอาซีเนเทียซีเนเทียมาทำไมตรงนี้มาทำไมตรงนี้มาทำไมตรงนี้ลึกเกินไปแล้วลึกเกินไปแล้วโดนไปอีกทีนึงเรียบร้อยคิวแรกผมมาแล้วผมโจ๊กเกอร์โจ๊กเกอร์ยังไงช็อกไปโอ้โหไม่โดนโอ้ยเมื่อกี้ผมเผื่อล่วงหน้าไปนะว่ามันจะต้องเดินออกมาแต่นี้มาเดินกลับไปมันยังไงครับผม มาดิปาดไปหนึ่งทีโอ้โหไม่ได้ <laughs> รอเลี้ยวได้เห็นล่างว่าไง ช่วยล่างก็ได้รอเลี้ยวเราไปแล้วดูการช็อกเพื่ออนาคตโอ้โหเรียบร้อยนี่ไงไม่โดนสักตัว <laughs> เป็นไรครับผมช็อกไม่โดนอีกแล้วนะ2 รอบแล้วโอ้โห มาฟอเรนฟอเรนยังไงฟอเรนฟอเรนยังไงโอ้โหกลางจะเพิ่งบวกกันนั้นน่ะผมอยู่บน ไม่มาไม่มาเอาซีเนเทียซีเนเทียซีเนเทียยังไงซีเนเทียยังไงยังไงโอ้โหคี900คี900โอ้โหเรียบร้อยโดนปาดไปครับผมจังหวะนี้ฟอเรนก็มาดิครับฟอเรนก็มาดิครับฟอเรนก็มาดิครับมาดิครับมาดิครับขอหน่อยขอหน่อย ขอหน่อยขอหน่อยโอ้โหมีน้ำแข็งอีกไม่รอดไม่รอดโอ้โหไม่รอดเราก็ไม่รอด <laughs> โอ้อย่าพึ่ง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 รอกันก่อนรอก่อนรอก่อนแป๊บนึงแป๊บนึงกำลังไปเพื่อนกำลังไปช็อกไปจังหวะนี้โอ้โหอย่างสวยครับปาดไปอีก2โอ้โหเรียบร้อย double kill double kill ยังไงโจ๊กเกอร์โจ๊กเกอร์ก็โดนอีกหนึ่งเป็น triple kill โดนอีกหนึ่งโอ้โหซินิเทียตายครับผม quad kill ครับผม เกือบตายเหมือนกันนะครับเราฟอเรนอยู่ล่างครับผมใจเย็นกลับไปกันก่อน โอ้โห quad kill นะครับผม กลางกลางใจเย็นเพื่อนกลางอ้าวฟอเรนห้าวไม่กลับโอ้โหเลยครึ่งแม่น้ำแล้วนะฟอเรนเลยครึ่งแม่น้ำแล้วนะโอ้โหไม่ได้ โอ้โหโดนลัด หรือเราจะไปลัดเขาไม่รู้ <laughs> ใจเย็นๆใจเย็นๆเพื่อนฟาร์มก่อนฟาร์มไปก่อน อย่าเพิ่งบวกกันโอ้โหคี1,500 1,400 1,500แล้วนะ คือเอาตีไวแล้วก็เอาคีผมออกของตีไวก่อนนะผม มาเอามังกรก่อนเพื่อนเอามังกรโอ้โหทีละ1,500 1,500 1,500ซอยยิกยิกครับผม ปั๊บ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 โอ้โห เอาดิเอาดิเดี๋ยวเราช็อกตามจะเพื่อน เดี๋ยวเราช็อกไปจังหวะนี้บอกเลยว่าระดับ world class world class แน่นอนเรียบร้อยโอ้โหช็อกไปโจ๊กเกอร์ตายทันทีโอ้โหเอาซาต้าบินมาว่ายังไงซาต้าบินมาว่ายังไงล่ะซาต้าซาต้าไปซาต้าไปเฮ้ยซาต้ายังไม่ตาย ซาต้ายังไม่ตายแต่บอกเลยว่าครับไม่รอดจังหวะนี้ไม่รอดแน่นอนในพุ่มแล้วไงในพุ่มแล้วไงโอ้โห quad kill อีกทีปะเนี่ย ได้ quad kill อีกรอบปะเนี่ย โอ้โห บอกเลยว่าสุดๆอ่ะ คือมาหลอดสายคีนะผมสุดยอด ฟันเร็วตีเป็น true damage บอกเลยว่าสุดจัด เอ้าตรงกลางว่ายังไงครับผมรอกันก่อนรอกันก่อนดูการช็อปแบบ world class บอกเลยว่าจังหวะนี้ต้องโดนสักตัวโอ้โหไม่โดนสักตัว
ดูการช็อปแบบ world class บอกเลยว่าจังหวะนี้ต้องโดนสักตัวนี้ต้องโดนสักตัว
ฟอเรนหลบทำไมนี่ เขารู้ได้ไงอ่ะเมื่อกี้กันตีหลบผมเลยอ่ะโอ้โห จะไปแบบเป็นพระเอกซะหน่อยไม่โดนสักตัวอ๋อเฮ้ยใจเย็นใจเย็นอู้เยอะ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 ดูการช็อกเผื่อครับผมมันต้องมีสักคนโอ้โหโอ้โหไม่โดน <laughs> ไม่โดนอีกแล้วเป็นไรครับเนี่ยช็อกไม่โดนสักครั้งเลยอ่ะโอ้โห ดูตี dark ตี dark 1,700 1,700 1,800 1,700 1,800 1,700 1,800ยังไง 1,700 1,800 2,000นี่2,000อยู่2,100 2,200 2,000กว่า2,200โอ้โหได้อยู่นะครับผมบอกเลยว่าสุดจัดแต่เพื่อนรอกันก่อนรอกันก่อนรอก่อนขอมีบทหน่อยขอมีบทหน่อยโอ้โหโดนอะไรอีกเนี่ยซีเนเทียเหรออ๋อไม่ใช่ครับเพราะระเบิดล่าง มาผมจังหวะนี้มันต้องโดนสักตัวเรียบร้อยโจ๊กเกอร์เรียบร้อยไปหนึ่งตัวโอ้โหบอกแล้วว่าการช็อกระดับ world class นี่มันระดับโลก <laughs> ไม่รู้ว่าโลกไหน ใจเย็นเพื่อนใจเย็นใจเย็นใจเย็นซาต้าบินมาทำไมตรงนี้เนี่ยบินมาทำไมอ้าวอ้าวอ้าวมันต้องโดนสักคนโอ้โหเป็นไรครับผมวันนี้ช็อกไม่โดนเลยเอาเลียวมะก่อนก็ได้เลียวมะเลียวมะเลียวมะโอ้โหเลียวมะยังไงยังไงอุ้ยเมื่อกี้โจ๊กเกอร์เกือบตาย ขี 2,000 กว่าเลยนะเมื่อกี้เนี่ยโดนโจ๊กเกอร์ เดี๋ยวผมขายรองเท้านะผมออกก่อเกิดเดินช้าหน่อยไม่เป็นไร play safe ไว้ก่อน สวยแล้ว13 2 7อ้าวยังไงครับผมรอเลี้ยวจังหวะที่ใส่กับโจ๊กเกอร์ที่เลนล่างยังไงรอเลี้ยวโอ้โหยังไงยังไง <laughs> ตายพร้อมกันนะครับผมโอ้โห โอ้ยฟันอย่างเร็วฟันอย่างเร็วฟันอย่างเร็วฟัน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 โอ้โหเรียบร้อยเอาไข่มังกร ใจเย็นเพื่อนใจเย็นใจเย็นเราเดินช้าเราขายรองเท้าไปแล้ว โอ้โห ยังไงมีใครไหมตรงนี้เอาโจ๊กเกอร์โจ๊กเกอร์ยังไงโจ๊กเกอร์จะไปไหนโจ๊กเกอร์สักครั้งมั้งล่ะโอ้โหผมเป็นไรครับเนี่ยช็อกไม่โดนเลยฟอเรนอยู่ข้างหลังนะฟอเรนอยู่ในพุ่มฟอเรนฟอเรนอยู่ในพุ่มนี้เพื่อนฟอเรนอยู่ในพุ่มนี้ เอาฟอเรนก่อนเอาฟอเรนก่อนเอาฟอเรนก่อนโอ้โห แล้วเราเดินช้าด้วยอย่างกับเต่าเลย ได้ไหมนะไฮยาเออนั่นแหละไฮยาว่าจะล้าสักหน่อยไม่ได้เลยเมื่อกี้ อ้าวตรงกลางครับผมว่ายังไงตรงกลางกำลังไปเพื่อนกำลังไปผมเดินช้าผมเดินช้าใจเย็นใจเย็นขอไฟด้วยขอไฟด้วยเลี้ยวมะเลี้ยวมะจังหวะนี้ขอได้แล้วกันซาต้าเอาบินมาทำไมโอ้โหเมื่อกี้ขี้แตกใส่หน้าไปดิครับผมโอ้โห มาเหลือซินเนเทียคนเดียวยังไงครับผมจะไหวหรือเปล่าไหวหรือเปล่าไหวหรือเปล่าซินเนเทียไหวหรือเปล่าไหวหรือเปล่าเด้งเลือดมาก็เท่านั้นโอ้โหดูครับผมขี้ไปครับผม 2,500 โอ้โหจบเลยไหมจบเลยไหมเพื่อนจบเลยไหม อยากได้สัก20บวกแต่กลัวโดนสวนน่ะ จบเลยไหมจบเลยไหม จบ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 ไปเลยก็ได้จบไปเลยก็ได้เพื่อนจบไปเลยก็ได้จบไปเลยก็ได้ จบไปเลยจบไปเลยเดี๋ยวโดนสวนนะผมโอ้โห เรียบร้อยครับผมมาหลอดสายคีนะครับผมบอกเลยว่าคีฟันเร็วแล้วก็คีแตกดีมากเลยครับผม โอ้โห MVP ด้วยนะ damage 31.1% นะครับผม โอ้โห กดไลค์ไปเพื่อนกดไลค์ไปกดไลค์ไป เล่นดีครับผมเล่นดีวอตคิวไป2รอบครับผม15 2 9ครับผม damage ก็ 100,000 นะครับถือว่าใช้ได้นะผมโอเคครับถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่จากผมนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย